ได้สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ BMW iX3 คันนี้นะครับฟังไม่ผิดครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับเข้ารับบริการในส่วนของการเคลือบแก้วทั้งคัน Alpha Coat Prime ใช้เวลาในการทำอยู่ที่ 1 วันเท่านั้นเพราะว่าตัวรถเนี่ยเคลือบด้วยน้ำยาเพียง 1 โค้ดนะครับแล้วก็อบอินฟราเรดนะสำหรับคันนี้นะครับนอกเหนือจาก <coughs> ในส่วนที่เห็นกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของล้อแม็กกระจกที่เราทำการเคลือบด้วยเพิ่มเติมนะครับใช้เวลา 1 วันเบ็ดเสร็จเลยเพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะฮะขอบคุณท่านเจ้าของรถมากครับตัดสินใจไม่นานเลื่อนจากวันพฤหัสมาเป็นวันอังคารเลยนะแล้วก็เสร็จสิ้นอย่างที่ท่านเห็นนะเวลานี้นะครับใช้เวลาในการทำประมาณ 4-6 ชั่วโมงไม่มากเพราะว่ารถเป็นรถใหม่ป้ายแดงขอบคุณ คนแนะนำมาด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้า มากับคนแนะนำซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่งแต่ก็คิดถึงกันนะครับมาโดยตลอดขอบคุณท่านเจ้าของรถขอบคุณคนแนะนำนะครับขอบคุณ รถ BMW คันนี้ด้วยขอบคุณน้ำยาดีๆที่มีไว้ให้เราได้เสิร์ฟกับรถลูกค้าทุกๆคันด้วยนะฮะสำหรับคันนี้โปรแกรมการเคลือบแก้วที่ใช้เวลาเพียง 1 วันเท่านั้น Alpha Coat Prime นะฮะตอบโจทย์กับหลายๆคนด้วยนะครับที่มีเวลาน้อยแต่ต้องการให้รถมีความเงาใสแล้วก็ในส่วนของติดฟิล์มใสกันรอยผมก็แนะนำนะแต่ว่าสีขาวเนี่ยจะเหลืองไวหน่อยหลายๆคนก็จะอาจจะรับไม่ได้กับตรงที่มันเหลืองไวนั่นแหละนะครับก็แนะนำให้การเคลือบแก้วเป็นตัวเลือกที่ดีไปแล้วกันวันนี้มิคกี้เสียสวย ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดี